สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะก็จะมาเจอกับน้องปริมตะลุยโจทย์กันอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามช่องน้องปริมหนูน้อยคิดดีด้วยนะคะ กดเลยกดเลย ค่ะวันนี้นะคะก็จะมาเจอกับน้องปริมตะลุยโจทย์ Day ยี่สิบกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าโจทย์เป็นยังไงมาดูกันเลยค่ะ โจทย์เขาบอกว่าจากรูป ส่วนของเส้นตรง คิว อาร์ ขนานกับส่วนของเส้นตรง ยู วี แล้วก็ขนานกับส่วนของเส้นตรง ที เอส แล้วเขาถามว่าจงหาค่าของ A บวก B นั่นเอง ก่อนอื่นเรามาเขียนสิ่งที่โจทย์ให้กันก่อนนะคะ เขาบอกว่าส่วนของเส้นตรง คิว อาร์ ก็คือเส้นนี้ขนานกับส่วนของเส้นตรง ยู วี แล้วก็นี่ก็ใส่เครื่องหมายไปเลย แล้วก็ขนานกับส่วนของเส้นตรง ที เอส ก่อนอื่นนะคะ เมื่อเราได้เมื่อเราใส่เครื่องหมายเสร็จแล้ว เราจะเห็นว่าเรามาดูสามเหลี่ยมรูปใหญ่กันรูปนี้กันก่อนนะคะ เราจะเห็นว่าสามเหลี่ยม ยู อาร์ วี จะมีความคล้ายกับสามเหลี่ยม ที อาร์ เอส นะคะ แค่ขนาดมันต่างกัน แล้วก็สามเหลี่ยมรูปนี้ รูปใหญ่ตรงนี้ เราก็จะเห็นว่าสามเหลี่ยม ยู วี เอส จะมีความคล้ายกับสามเหลี่ยม คิว อาร์ เอส ก็แค่ขนาดมันต่างกันนะคะ อ่ะ ถ้าเราจะมาหาค่าของ A บวก B ก่อนอื่นเรามาหาค่าของ A ก่อน ค่าของ A น้องปริมจะใช้การจับคู่อัตราส่วนนะคะ ก็คือจับคู่ตัว A ตัว A เล็ก กับ จับคู่กับ A บวกห้าเราก็จะได้เป็น A ส่วน A บวกห้าจะเท่ากับ เราก็จับคู่ สี่ กับ หก ก็เป็น สี่ ส่วน หก ก่อนอื่นเราทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อน ทำสี่ส่วนหกให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็คือ สองส่วนสามนั่นเอง หลังจากนั้นเราก็จับมาคูณไขว้ได้เลยนะคะ สามคูณ A ได้ สาม เอ สาม เอ ก็จะเท่ากับ สองคูณ a บวกห้าก็คือ สอง เอ บวกสิบนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า a ก็จะเท่ากับสิบนั่นเอง โอเคนะคะ อ่ะ แสดงว่าเมื่อเรารู้ว่า a เท่ากับสิบ แสดงว่าด้านตรงนี้ ด้านตรงนี้ก็คือ สิบบวกห้า สิบบวกห้าก็คือสิบห้านั่นเองด้านนี้ เมื่อเรารู้แล้วว่า a เท่ากับสิบ เราก็จะได้ดังนี้นะคะ ความยาวข้างล่างก็คือสิบห้า ต่อมาถ้าเราอยากรู้ความยาวของ b ก็ใช้การจับคู่อัตราส่วนเหมือนเดิมก็คือ ด้านใหญ่คู่กับด้านเล็กนะคะ ก็คือ b กับสี่ ก็คือ b ส่วนสี่ b ส่วนสี่ ต่อไปนะคะ ถ้าเราจะหาค่าของ b น้องปริมก็จะจับคู่ของสี่กับ b นะคะ ก็จะได้เป็นสี่ ส่วน b จะเท่ากับ แล้วเราก็มาจับคู่ด้านนี้ก็คือ สิบห้ากับห้า ก็เป็นสิบ ก็เป็นห้า ห้าส่วนสิบห้า เราตัดให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนก็คือ หนึ่งส่วนสามนั่นเอง
หนึ่งส่วนสาม
แล้วเราจะได้ว่า ถ้าเราอยากรู้ว่า b คือเท่าไหร่ก็คือ เราก็จับ หนึ่งคูณอะไรได้สี่ก็คือหนึ่งคูณสี่ได้สี่เพราะฉะนั้นส่วนก็คือสามคูณสี่ก็จะได้สิบสองเพราะฉะนั้น b ก็จะเท่ากับสิบสองนั่นเอง อ่ะถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมว่าทั้งสองทั้งสองสมการนี้น้องปริมก็จะใช้เป็นด้านเล็กส่วนด้านใหญ่ ทั้งสองอันเลยเห็นไหม ถ้าเราจะสามารถทำเป็นด้านใหญ่ส่วนด้านเล็กได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวน้องปริมก็จะทำให้ดูนะคะ เช่น ยกตัวอย่างสี่กับ b กับสี่นั่นเอง ก็จะเป็น b ส่วนสี่ ก็จะเท่ากับ สิบห้า คู่กับ ห้า ก็คือ สิบห้า ส่วน ห้า แล้วก็ตัดตรงนี้ก็จะเป็น สาม นั่นเอง b ส่วน สี่ จะเท่ากับ สาม เพราะฉะนั้น b ก็จะเท่ากับ สามคูณสี่ เท่ากับ สิบสอง โอเค เห็นไหมคะว่าถ้าเราจะสามารถจับด้านใหญ่คู่กับด้านเล็กได้ ถ้าเราจับจะจับด้านใหญ่คู่กับด้านเล็ก เราก็ต้องทำให้เหมือนกันทั้งสองข้าง แต่ถ้าเราจะจะจับด้านเล็กคู่กับด้านใหญ่ เราก็ต้องจับให้เหมือนกันทั้งสองด้านนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ A บวก B จะเท่ากับ จะเท่ากับ สิบ บวกกับ สิบสอง ก็จะเท่ากับ ยี่สิบสอง ตอบ ยี่สิบสอง ค่ะ เพราะฉะนั้นค่าของ A บวก B ก็จะเท่ากับ ยี่สิบสอง นะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นแนวโจทย์ที่น้องปริมเตรียมมาให้ค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย